ใครยังไม่มา พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ ในการแข่งขัน LIV Golf Invitational Bangkok สองพันยี่สิบสองกันที่สนามสโตนฮิลจังหวัดปทุมธานี
แข่ง
ที่รวมนักกอล์ฟระดับโลกแชมป์รายการต่างๆ มาอยู่ที่นี่ มีกิจกรรมสนุกอีกมากมายครับ
ไป
วันนี้ผมจะพาไปชมบรรยากาศของวันที่ สอง กันตั๋วเรียบร้อย
เช็ค
ก็ขึ้นรถบัสไปที่สนามกันครับ มีซุ้มอาหารคอยให้บริการไม่ต้องกลัวหิวเลย ผมมาถึงประมาณเก้าโมงเช้ากินอะไรเสร็จก็จะพาไปดูสนามซ้อมพัตต์และสนามไดรฟ์กันครับโปรระดับโลกเขาซ้อมกันอยู่ พัตต์แม่นสุดๆ แถมไดรฟ์ตรงเหมือนจับวางเลย แถมเห็นวิธีการซ้อมที่นำไปประยุกต์ใช้ได้อีกด้วย สุดยอดมากครับ นั่นโปรสดมกับโปรพัชระสองตัวแทนนักกอล์ฟจากประเทศไทยของเรา รถตุ๊กๆ
รถ
ส่งนักกอล์ฟประจำหลุมแล้ว ได้เวลาออกสตาร์ทแล้วครับ
ได้
โอ้โห ดูนักกอล์ฟระดับโลกตีกัน ใกล้หลุมมากๆ โชคดีมากๆเลยครับ ที่รายการนี้ได้จัดแข่งขันในประเทศไทยทำให้นักกอล์ฟเยาวชนและนักกอล์ฟไทย
ทำ
ได้ประสบการณ์ในครั้งนี้เต็มๆเลยครับ เดชัมโบพัตต์ไกลจากนอกกรีน สุดยอดจินตนาการสุดๆเลย ได้เห็นวงสวิงของดัสตินจอห์นสัน เดชัมโบนักกอล์ฟจอมพลังสิงซ้ายอย่างฟิลแมคคิวสัน นี่ครับโปรสดมแก้วกาญจนา รวมถึงนักกอล์ฟระดับโลกอีกมากมาย คุ้มค่าจริง ๆ ครับ นอกจากดูกอล์ฟแล้วมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกอีก ตีขึ้นกรีนข้ามน้ำตีไม่ตกน้ำก็รับแว่นไปเลย เท่ไหมครับ มีทั้งกิจกรรมพัตต์กิจกรรมไดรฟ์ที่ให้ได้ร่วมสนุกหลายกิจกรรมมากๆเลยครับ เด็กๆ เยาวชนรวมถึงผู้ใหญ่ รับรองว่ามาแล้วต้องสนุกเพลิดเพลินแน่นอน มีซุ้มอาหารรองรับพร้อมมากันนะครับ บ๊ายบาย